อืมกินข้าวอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยขนาดนั้นเลย
ไข่เค็มเคยกินไหม
ทำไมจะไม่เคยกิน เธอไม่เคยกินเหรอ เหรอ ไม่เคยกินไข่เค็มเหรอพีท
ไม่เอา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  ข้าว
อะไร ฮะ คำที่สอง อันนี้มันแค่วันหมูเหรอ
อืม
ไม่เคยเห็นน่ะ
ก็เคยเห็นปะ
นี่เคยเห็นแต่เขียวหวานไก่ อาจจะมีนะ แต่วันนี้ไม่เคยกิน กำลังร้อนๆเลยทุกคน บางหอนเลยเนี่ย ถึงเบาไทยบ้าน อืมเป็นตาแซบเป็นตาแซบ อร่อยมาก กินให้ดูอร่อย ถึงเบาไทยบ้าน กลับห้องแล้ว โอ้ย มาเก็บหาเรียบร้อย
<laughs> จ้า มาไวๆนะก็ได้เด้อ
จ้าเลย อร่อยเหรอ
อืม
อร่อยมากไหม ถึง เหลือไข่เค็ม ไข่เค็มไข่แดงอร่อยนะ
ไข่แดงมันขาว
ไข่แดงอร่อย
มันเป็นไข่ขาว
ไข่แดงอร่อย
อันนี้มันจำเป็นทิ้งก็เสียดายกินหมด
ไม่ นี่ชอบไข่แดง ไข่แดงอร่อยนะ หลายหลายคนก็ชอบไข่แดงเองไม่ชอบไข่แดงงงมากเลย
ชอบไข่ขาว
พี่เขาฉีดเหรออันเนี้ยเขาทำไข่เค็มเขาฉีดเหรอ
ไม่
เขาฉีดเหรอ เขาทำอะไร เขาทำยังไง
เขาแบบ เขาบ่มไอ้นี่ไง
บ่มเกลือเหรอ
เรียกว่าเออ
ใช่เหรอ แล้วมันจะเค็มได้ยังไง มันอยู่คนเปลือกนอกเปลือกใน
อืม เขาใส่ในกระโอ่งแล้วเขาเอาเกลือใส่แล้วเขาก็เอา
ฮะ
อะไรไม่รู้มันเป็นสีขาว
ปูน
ๆไม่รู้